สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยเลยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ มาลงน้ำคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ขึ้นแล้วบกครับ เพราะว่ามันฮ้อน นั่งบกบ่ได้พอชั่วโมงดอก เหี่ยแตกสะๆ พี่น้อง แล้วปลาก็บ่ขึ้นดีซ้ำตอนนี้ นั่งบก เพราะฉะนั้นเฮาต้อง มันบ่ขึ้นมาให้เฮายิง เฮาต้องลงไปหามันอยู่ในน้ำเลยครับ <laughs> มื้อนี้พาทีมงานมาหลายคนครับ ดำน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวเอาไปเบิ่งแม่นผู้ใดแน่ พู้นอะพี่น้องเอ้ย สี่ห้าคนพี่น้อง พู้นพระเอกเต่า
สวัสดีครับ
พรานวัด พรานแหละ
สวัสดีครับ
พรานรุดนี่ พรานมาใหม่ครับนี่
ของแท้ ของแท้มา
<laughs> มาหากินข้าวป่าพี่น้อง หาปลากินข้าวท่ง มันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ มันสิได้กินบ่ มาฮอดสะแทนแล้วครับนี่ เตรียมน้ำเตรียมหยัง ห่อข้าวห่อปลาแดกบอง คือสิมีอยู่ดอกมื้อนี้ เกียก็คือสิบ่ขาดดอก
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แม่นบ่พรานเต่า
เกียก็ลืมปลาแดกบองครับ ก็สิขาดแต่ตำบักหุ่งครับ
เออ แม่น ตำบักหุ่งเอาไว้ก่อน นี่แหละครับ เอาแถวที่มายิงบกนี่แหละ แต่ว่าสิมามุด มื้อนี้สิมาดำ พุ้นน่ะ พรานใหม่เป็นไดบุ <laughs> แถวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งในน้ำเลยครับ ไป
พรานใหม่เขาว่าของแท้
4 โมง สิ 5 โมงแล้ววะนี่ ก็พอดีแหละ ไอ้มุดน้ำก็ช่วงนี้แหละ มันก็จังสิฮ้อนพอดี ไปพี่น้องไปเบิ่งใต้น้ำเลยครับ ไป ไป ไปแล้วครับพี่น้อง มุดสองคนแล้วครับ พุ้นพรานเต่าฮอดฝั่งพุ้นแล้ว ไปมุดเฟือยนั่นน่ะ ท่านว่าพรานเต่า เฮ็ดหยังล่ะ หน้ากากไปหยัง ออกหน้ากากมาใหม่อีกต่างหาก พรานเต่า <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งพุ้นครับ พรานวัด เดี๋ยว เดี๋ยวมาแล้วครับ โอ้ย ของเสียกรอดยังไง ที่ตะข่ายพร้อมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ขอยิงปากกาก่อนด้วยพี่น้องเอ้ยยิง3ตัวแล้วครับพี่น้องถ่ายช็อตเดียวนึง บ่ได้ถ่ายเบิดทุกช็อตดอก ถ้าถ่ายเบิดทุกช็อตนี่บ่ไหวดอกยิงปากกา ปรากฏว่า ยังอยู่ในโกนพี่น้องเลย ถ่ายกับถ่ายบ่ได้ อยู่ในโกนครับโกนใหม่ กดปรากฏ ใส่เตะ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยฟ้าห้องบึ้มๆอยู่ แม่นว้า อย่าฟ้าตกเด้อ โอ้ย โอ้ย มุดน้ำอยู่ดีๆ พี่น้องเอ้ย พรานวัดฮ้องก้าๆ อยู่พุ้น มืดอื้อคือมาแล้วครับ พายุฤดูร้อนมันเป็นสิล่ะ อันตรายเด้นี่ มันธรรมดาเด้ โอ้ย บ่อยากพากย์พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง บ่ได้กินดอก บ่ได้กินดอกข้าวสวยมื้อนี้ ไปกินข้าวบ้านครับ ฝนตกบักอย่างแฮงเลย ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับ ไปไปครับ ไปเบิดแล้ว พรานเต่าก็ไปแล้ว พรานแหล่ก็ไปแล้ว เหลือแต่พ่อใหญ่อมบัดนี้ ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้อง เกือบมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำไหลทาง ปื๊ด โอ้ ต้นไม้ล้มนำทางแซวซาเลยพี่น้องเอ้ย พรานเต่าเห็นแต่รถจอดอยู่กลางหนทาง บ่เห็นคน คนไปไสบุ ไปหลบลี้อยู่ไสบุพี่น้องเอ้ย ป๊าด พายุจั่งใด๋มาอุบาทว์อุเบียด พายุฤดูแล้งนี่อันตรายคักพี่น้องเอ้ย เกือบเอาชีวิตบ่รอดเนาะนี่เนาะ เฮือนเกียบเปิงพี่น้องเอ้ย คักขนาด โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ ปลากา ปลากด ปลาโดน้อย ปลาโดตัวหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่าอยู่กับพรานเต่า กับปลาเพี้ย ฝนมาไล่ก่อนพี่น้องเอ้ย เกือบมาบ่ได้ ไปเบิ่งหนทาง ว้าย ได้ขี่รถจอด ได้จอดเกียบรถตกถนนพี่น้องเอ้ย คันแม่นเอาซาเล้งไปนี่มาบ่ได้แท้ นี่แม่นเอามอไซค์ไป แต่ซั่นแม่นไหว ใบไม้ปลิวนำทางว่าพี่น้องเอ้ย สังกะสีเปิงแซว เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พรานเต่ามาได้ไปบุ